ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมเป็นต้นบุญบูชากัณฑ์เทศน์มหาชาติ เวสสันดรชาดก 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา เทศน์โดยพระนักเทศน์มหาชาติชั้นนำระดับประเทศ 13 รูปจาก 13 วัดดัง ถ่ายทอดออนไลน์พร้อมกันทั่วโลก วันศุกร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 อานิสงส์แรงกล้าบูชาคุณพระธรรม และองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวาระมาฆบูชามหากุศล มหาทานบารมี ครั้งหนึ่งในชีวี ร่วมถ่ายทอดพระธรรม บูชากัณฑ์เทศน์ด้วยการเขียนชื่อในใบบุญทองคำติดใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 26 กุมภาพันธ์ ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกาถึงเวลา 20 นาฬิกา ณ ศูนย์การค้าแอมไชน่าทาวน์ใบบุญทองคำของท่านจะถูกนำไปถวายแด่เจ้าคุณพิพิธพระเทพปฏิภาณวาที ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร เพื่อเป็นมวลสารในการหล่อพระพุทธรูปในศาสนกิจในการต่อไป